สวัสดีครับนับจากนี้ไปหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุงจะได้แนะนำลูกหลานเรื่องทำจิตยังไงจึงจะได้ไปนิพพานตามคำแนะนำของพระพุทธเจ้าเรื่องราวจะเป็นยังไงขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้เลยเนาอกาสนี้เชิญครับจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าต้องการให้ทุกคนพ้นทุกข์คือไปน,นิพพาน แต่ว่าผลของการปฏิบัติจริงๆถ้าบาังเอิญเราปฏิพานไม่ได้เราก็พ้นทุกเล็กคือไปสวรรค์ได้ถ้ามีกำลังใจทรงชานก็สามารถไปสรมโลกได้ถ้ามีจิตสะอาดถึงที่สุดก็สามารถปฏิพานได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักปฏิบัติกรรมาฐานถึงแม้ว่ายังไม่ตาย ถ้าจิตยังต่ำเข้าถึงอุปจาระสมาธิมีความเป็นอยู่เป็นมนุษย์ก็มีอารมณ์สงบราบสก,การะก็มากเพราะราบสก,การะที่จะเกิดที่เกิดจากความไม่วุ่นวายของจิตถ้าจิตมีความวุ่นวายมากลาบก็บกลัวลาบมาไม่ได้จิตมีความวุ่นวายน้อยลาบก็บเกิดมากขึ้น าจิตสงบมากลาบมากขึ้นถ้าจิตไม่มีกิเลสเลยลาบมากหนะักก็ดูตัวอย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสงตากิเลสเป็นสมุทเทศุหารเป็นพระอรหันต์องค์แรกของโลกเขาถือว่าเป็นจอมพระอรหันต์เกต่ความจริงพระพุทธเจ้าเป็นลูกกษัตริย์มีทรัพย์สมบัติมาก แต่ว่าตอนที่ออกมาหาพิเตศรมไม่มีอะไรเลยมีม้ามาตัวหนึ่งกับมีนายชนะคนหนึ่งนาทีสุดม้าก็ตายนายชนะก็กลับพระพทธเจ้าก็ทรงมีผ้านุ่งหนึ่งชุดผ้าห่มหนึ่งชุดแต่ต่อมาเมื่อมันลุ่มเบเสิษัมาเั็นผูดียานแล้วอันดับแรกพระเจ้าพิเบสัยก็ถวายพระเวรวันมหาวิหาร ราคานับจํานวนหลายสิบโกดนี่เพราะอะไรเพราะว่าผู้เจ้าบทกิเลสล้วต,ต่อไปเขาถวายวิหารแต่หลังแ้วหลังหลังเป็นราคาเป็นสิบจุดโกดโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิหารเขนานำไปสายขาผ้าพื้นหนึ่งมีเพื่อนสาวก็บอกว่ามีผ้าอยู่พื้นหนึ่งราคาสองแสนจะหาเปนนะอยากจะปูในวิหารนั้น นายวิสาขาก็บอกว่าไปปูได้ผ้าผ้าพื้นไหนมันราคาจั่มกว่าพื้นนี้ให้เอาขึ้นมาแล้วก็โบทับไปตัวแทนเป็นนนว่าเพื่อนหญิงคนนั้นมีผ้าราคาสองแสนตำลึงกหาวานะเท่าเดิมตำลึงหาที่ปูไม่ได้เพราะผ้าปูแต่ละผืเนเขาแพงกว่าผ้าที่เธอมีอยู่นก็รวมความว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับผู้เจ้าก็เพราะอาศัยพระเจ้าหมดิเลีย ัานถ้าความวุ่นวายของจิตน้อยลาบก,ก็เกิดมากเมื่อคนที่ปฏิบัติกรรมฐา,านก็ต้องตัดความวุ่นวายของจิตค่อยๆตัดเล็กอันดับแรกก็พยายามตัดโลภความโลภด้วยการให้ทานแต่แรกจริงๆเริ่มต้นในการจเจริญกรรมฐา,านก่อนที่ทำอะไรทั้งหมด ทีพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทุมติกาสูตรเป็นพื้นฐานของวิชาสามอันดับแรกพุทธเจ้าประกอรจะภาวนาและพิจารณาทั้งหมดให้แผ่เมตตาไม่แต่งเงยไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคำว่าเมตตาคือความรักไม่ใช่แผ่ด้วยใจนึกตามแบบปฏิบัติอันนี้ไม่ถูกมันต้องเป็นไปได้วยความจริงใจ เราคิดว่าชีวิตของเราเกิดมาแล้วก็ตายความสุขของเราจะมีเกิดขึ้นได้อย่างยิ่งก็คือความเป็นมิตรฉันั้นเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกดีเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร <c oughs> เราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะเป็นที่รักของคนทุกคนและสัตว์ทุกตัวคิดอย่างนี้คิดด้วยความจริงใจ ตั้งใจทําอย่างนั้นจริงๆแล้วใหม่ๆมจะลืมบ้างไม,ไม,ไม,ไม่ลืมบ้างก็เของธรรมดาแล้วก็ราการในสงกรุนาความสงสารเราจะมีความสงสารคนและสัตว์ทั้งโลกถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตามกําัังของเรา และบริการในสามมุตตามีจิตอ่อนโยนเราจะไม่ฉาดิสยาไข่เมื่อใครได้ดีพอยินดีด้วยแล้วก็ที่สี่เบขาวางเฉยเราคิดอยากจะช่วยทุกคนในโลกทุกสัตว์ในโลกให้มีความสุขแต่ว่าในเมื่อเขามีความทุกขโอกาสที่ช่วยเขาเรามันมีเราก็วางเฉยก่อน นี่แปลว่าเบื้องแรกเ่องการเจริญกรรมฐานทุกคนต้องมีสรงอารมณ์สรงพรมิหารสีจึงจะเป็นนักกรรมฐานที่แท้จริงถ้าจิตของทุกคนทรงพรมิหารสีได้สิงก็ท่งตัวสมาธิก็ท่งตัวปัญญาก็ป่องใสวิปัสนาอย่างก็ดีจะรงความว่าพรมิหารสีนี้ต้องมีอยู่ในกําลังใจขบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เจริญกรรมฐาน ไม่ใช่เฉพาะเวลาเจริงกรรมาฐานคือในขณะใดที่เราตื่นอยู่อารมณ์ก็ต้องส่งตามนี้และปฏิบัติตามนี้ใหม่ๆม,มันก็จะภาพไปบ้างอะไรบ้างแต่ของธรรมดาอยู่ในเกณฑ์ฝึกพวกเราต้องฝึกถ้าเราสามารถจิตทรงพวิหารสีได้แน่นอนเรื่องศินไม่ต้องไปถามว่ามีกี่พิขาบทไม่ขาดทุกไม่ขาดทุกทีขาบทไปบกกร้อง เรื่องสมาธิที่ปฏิบัติขึ้นชื่อว่ากระทำการปฏิบัติสมาธิจะทรงฌานได้ตลอดวันกำลังวิปัสสนาญาณจะแจ่มใสสามารถตะกิเลสได้แบบรวดเร็วอันนี้ก็พูดก็ตามแบบต่อไปก็มาพิจารณาเรื่องศีลศีลทั้งหมดทุกที่ขาบทจะทรงอได้เพราะเมตตาความรักกรุณาความสงสาร ทุกข si no si no no si no ้อถ no si si ้าเรามีความรักจะมีความสงสารสินทุกข้อไม่ขาดในเมื่อเรารักเราสงสารเราก็ทําร้ายเขาไม่ได้ฆ่าเขาไม่ได้สิงข้อที่หนึ่งสิงข้อที่สองในเมื่อเรารักเราสงสารก็ขโมยเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้สิงข้อที่สามการแย่งความรักถ้าเรารักเขาเราสงสารเขาแล้วก็แย่งความรักเขาไม่ได้ สิ่งข้อที่สี่มุสาว่าท้าเรารักเขาเราเลีายเขาแล้วก็โกหกไม่ได้สิ่งข้อที่ห้าการดึงสุราเมลัยเป็นของเลวถ้าเรารักตัวเรากกเราักคนที่บ้านแล้วก็ไม่สามารถจะดึงสุราเมไรัยได้เพราะการดึงสุราเมรัยมันเลวเราไม่เลวคนเดียวคนที่บ้านเลวไปด้วยวงตระกูลเลวไปด้วยก็รวมความอันดับที่สองต้องเป็นผู้มีศินบริสุท์ สำหรับสินบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉเพราะเวลาเจริญกรรมฐานก็หมายความเวลาใดที่ยังเตือนอยู่เวลานั้นสินต้องบริสุทธิ์เนี่น่าเจริญกรรมฐานอย่างแท้แล้วก็เวลาต่อไปตะได้อาจจะเพราะเวลาในการต่อไปจริงๆเวลาที่เริ่มภาวนาได้พิจรารณาตอนนั้นทุกคนต้องระง,งับดีวรห้าประการห้าประการนี้เราตัดไม่ขาด จะตัดขาดได้สองข้อต่อเมื่อเป็นพระอนาคามีจะตัดขาดทั้งหมดได้ต้อเมื่อเป็นพระอรหัตนตผลอันนี้เราตัดในขาดในช่วงนี้เราพยายามระง,งับวีรบอเป็นคราวๆมีวันห่าบริการคําว่ีรบอ์แปลว่ากิเลสยาที่ทำเป็ญญาให้คอยหลังตอนนี้ทุกคนเราต้องทบทวนความรู้สึกขตัวเองว่าเราปฏิบัติกรรมฐานเราปฏิบัติเพื่อทําลายกิเลส แต่ว่านิวรณ์ห้าระการมันเป็นกิเลสหยาบหยาบที่สุดแล้วเป็นกิเลสชั้นเลวที่สุดพระพุทธเจ้าอจะจะบอกว่ามันเป็นกิเลสหยาบที่ทำบัญญัติให้ถอยหลังใน,นก็หมายความว่าข้ะหใดที่มีนิวรณ์คนใจไม่ได้ข้อใดข้อหนึ่งเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญาคนไร้ปัญญาก็คือคนโง่ มีวันห้าบรายการมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งกาม,มาฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองความไม่พอใจสามความง่วงสี่จิตฟุ้งซ่านเกินไปห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติการปฏิบัติก็มีหลักสูตรก็มีระเบียบรู้จักผล แต่เราไปจิตหยาบเกินไปเราเข้าใจมันถึงสงสัยเผลการปฏิบัติมันก็เป็นอีวอนตัวที่ห้าซื่อเลยเป็นคนไร้ผลอาการทั้งอย่างนี้จะต้องยับยั้งในขณะที่เราต้องการใช้สมาธิขณะใดที่เราจะใช้สมาธิขณะนั้นต้องยับยั้งอาการห้าอย่างอย่าให้ปรากฏขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมโนยิทธิก็ดีคือหลังส่วนวิชาสามและปิญญาก็าตาม ถ้าปฏิบัติแล้วต้องระวังนิวร์ตัวสุดท้ายคือตัวสงสัยอย่างการเห็นภาพเราจะเป็นได้ก็่เห็นทางตานี่มันไม่ได้มนุษย์จะเห็นทางตาไม่ได้เห็นเทวดาเห็นเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นพเห็นทางตาไม่ได้เพราะเราไม่มีตาทิพย์ผู้ที่มีตาทิพย์ก็คือเทวดานางฟ้าหรือพรหม เพราะร่างกายท่านไป่ปิดตาท่านก็ไปพิดอย่างเราเราเขาจะมีได้แค่ทิพยจกักรกุยานคําว่าทิพยจักรุยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพยนั่นก็หมายความว่าเราฝึกให้ใจเป็นทิ์จากนั้นขอบรรดาท่านพุทบริษัทผู้จะฝึกวันนี้ต้องเข้าใจตามนี้นะก็ไปลว่าทบทวนกันใหม่ การเริ่มต้นของการเจริญกรรมฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่งต้องมีพรหม,มีหารสี่และก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวลานี้นะเป็นไม่จําเป็นแต่ถ้าคนมีหารสี่จำเป็นต้องมีตั้งแต่ลืมตามันยงก,ก่าจะหลับประการนี้สองต้องเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์ฝุดฟองตลอดเวลาตั้งแต่ลืมตาจนก,กว่าจะหลับด้วยกัน รายการนี้สามเราจะระง,งับอรวอเป็นคราวๆอันนี้เป็นไปนเวลาเวลาระง,งับตลอดไม่ได้เพราะยังไม่เป็นอนณาคามีอนณาคามีก็ได้ส,สองข้อตนเราจะระง,งับเฉพาะเวลาที่เราต้องการจิตเป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วปัญญาก็เกิดปัญญาจริงๆมันมีอยู่แล้วจะเป็นปัญญาขั้นอ่อนปัญญาที่เกิดจะสมาธิเป็นปัญญาตะกิเลต ก็มีท,ที่นั่งอยู่นี่ก็มีนักปฏิบัติรุ่นเก่าแกร่รุ่นซึกก็ไม่เยอะที่มีความเข้าใจแล้วขอพูดปริญญาตัวนี้นิดหนึ่งปัญญาตัวที่สูงสุดถ้าเราอ่านตามแบบก็จะมีความรู้สึกมันมากมายเลยเกินแบบนั้นก็เขียนอย่างนั้นแบบนี้ก็เขียนนี่แต่ใน,นที่สุดเขาเขียนทั้งหมดลงอัดอันเดียวกันคือพรว่าดึงถึงขันห้า ว่าทางร่างกายแต่นี้ถ้าเรามีปัญญาจะประเภทที่ว่าไม่มีเวลามากเราต้องการเข้าถึงจุดความเป็นพระอาเดียเจ้าเร็วเราจะทำยังไงเขา้าขืนไปว่าตามแบบแล้วก็เสร็จไม่จบนึกไปนึกมาไม่ทันหนึ่งครึ่งเรหลับไปแล้วแบบมันยาวก็ต้องถือตามหลักคงพระพุทธเจา้า ถ้าเอาจะยาวจะยาวันหน่อยถ้าวิปนะัสสนาญาณในตอนนี้ไม่ใช่สมสถะน,นะก็น,นึกถึงคำที่พระทรรมปัญสกุลตายเวลาพระปัญสกุลนั่นคือเป็นวิปัสสนาญาณแต่ว่าดีไม่ดีทั้งพระทั้งคนฟังมันไม่รู้เรื่องเป็นวิปัสสนาญาณข้อแรกจะบอกว่าอดิจาวัฏสังขาราซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เราก็นั่งคิดเรื่องจับนิวร่างกายของเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีร่างกายเขาใส่ก็ดีมีสภาพไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นจากเด็กเล็กเรือเป็นเด็กใหญ่จากเด็กใหญ่แล้วเป็นนมเป็นสาวจากนมสาวไปไวัยกลางคนจากวัยคนเป็นคนแก่จากคนแก่เป็นคนตายเื่อมีอาการป่วยไข้ามาสบายเสมอต้องประกอบกิจการงานเต็มด้วยความทุกข์ ร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ต่อไปก็อุป,ปาทาวยธรรมิโนถ้าบอกเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปค่อยคอยคลายจะไปหาความแก่วันหน่อยวยันหน่อยวลนหน่อยหน่อยหลายๆวันก็แก่มากขึ้นอุป,ปาชิตวานิรุจันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในที่สุดร่างกายทั้งหมดที่เกิดมาในโลกนี้มันก็ตายเหมือนกันหมด ต่อมาข้อสุดท้ายจะบอกเตสังบูปสโมโธโขการเข้าไปสงบกายนั่นเที่ยวมีความสุขคําว่าสงบกายก็หมายความว่าต่อไปจากชาตินี้ร่างกายอย่างนี้ไม่มีกับเราอีกแต่เราก็ต้องไม่มีร่างกายอย่างเทวดาอย่างนางฟ้าอย่างผมเราต้องการที่จุดต้องการคือนิพพานอันนี้ยาวหน่อยถ้าปัญญาดีกว่านั้น นี่พูดกันทั้งด้านปัญญานนะตัวปัญญาถ้าปัญญาดีกว่านั้นเอาให้ย่อกว่านี้มาเป็นสั้นๆเข้าตามที่พระท่านปัสกุลเป็นตามพระบาลีว่าจิรังวัตยังกายโยเอาแค่นี้ก็แล้วกันบาลีไม่ต้องว่ามากซึ่งก็แปลว่าร่างกายโอหนอร่างกายนี้อีกไม่นานนักก็มีวิญญ,ญาณไปตรัดแล้วสมัยคามอีกไม่นานวิญญ,ญาณจิตใจก็ไปจะร่างกายนี้แล้ว ในเมื่อมันตายก็เป็นวัตถุที่ชาวบ้านเขาทอดทิ้งคนตายไม่มีใครก็อยากได้เหมือนกับท่อนไม้ที่ไร้ประโยชน์เราก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าที่พระเจ้ากล่าวจริงไม่จริงถ้าคิดอย่างนี้เสมอๆนี่ขกจิตจะสงบจากร่างกายไม่เห็นประโยชน์ของร่างกายแต่ว่าในเมื่อยังมีชีวิตอยู่แเราก็ประคับประคองมันตามหน้าที่ มันหิวก็ให้มันกินมันหนาวหาของอุ่นมาให้มันร้อนหาของเย็นมาให้แต่ว่าถ้ามันตายเมื่อไรนั่นดีเราจะไปสู่ที่ที่สถานที่เรามีความสุขจริงกว่านี้และสุดตลอดกาลนี่วิภัสนายาตอนนี้วิธีปฏิบัติเป็นนั้นว่าการเตรียมการเบื้องต้นมีพรหมหารสี่ก็ดีมีสิงก็ดีมีสมาธิก็ดีมีปัญญายก็ดี ถ้าเป็นอารมณ์อย่างอ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมีหานสี่ก็ได้บ้างลืมบ้างเผลอมั่งไม่เผลอมั่งเผลอน้อยก็ไม่เผลอสิงก็ทรงตัวมั่งเผลอมั่งทรงตัวมั่งเผลอมั่งสมาธิก็ได้บ้างเหลวไหลบ้างเลอะเลือนไปบ้างปัญญาก็คิดได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างนี้ท่านถือว่าทุกอย่างอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิ แต่ความจริงทุกคนถ้ามีจิตขั้นอยู่ในขัข้นคณิกาสมาธิถ้าเวลาจะตายจริงๆถ้าจิตใจที่เป็นรมสมาธิทรงอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติมีความสำคัญคือพุทธานุสติก็กน,นึกถึงพระพุทธเจ้าเตียงแค่นี้ถ้าปรากฏภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าปรากฏขึ้นแค่นี้ทุกคนไปสวรรค์หมดนี่กำลังมัจการจริญสมาธิอย่างเบา ถ้าทุกคนมีกำลังสมาธิขั้นอุปจารสมาธิคือว่ามีปีติมีความอิ่มใจพอใจในการเจริญสมาธิหอปัสนายานถึงแม้ว่าจะทรงพรมิหารสี่ก็ทรงพรมิหารสี่ด้วยความเต็มใจไม่ใช่จำใจอย่างข้อแรกการจะทรงสินงก็ทรงสิงด้วยความเต็มใจการเจริญสมาธิก็ทรงสมาธิด้วยความเต็มใจ แปลว่ากําลังใจยังไม่ถึงทานสมาบัติยังมีความทุ่มเชื่ออย่างนี้ถ้าเวลาตายจากคนท่านบอกว่าให้เลือกสวรรค์ได้ตามชอบใจสวรรค์หกชั้นนี่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้เลือกได้ตามใจไปสวรรค์กันแน่ถ้ากำลังใจแน่วแน่กว่านั้นมีจิตทรงตัวเป็นฌานตายจกากความเป็นคนก็ไปสัมมาโลก ต่นี้ถ้าเราฝึกวิปัสสนาญาณว่าในจาวันสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอยก็ดีเพ่าะจีรังวิญญาณกายโยคื่อร่างกายนี้ไม่ทชาวิญญาณก็ไปแล้วเป็นเป็นผ้าเป็นภาระเป็นของที่จะบ้านเขาทิ้งเหมือนกับท่อนไม้ที่ไรประโยชน์ร่างกายไม่มีประโยชน์เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้ถ้าบังเอิญเวลาใกล้จะตายทุกขเวทนามันมาก จิตใจมาน้อมถึงตรงนี้ว่าร่างกายนี้ไม่เต็มไม่ได้ความทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการมาอีกเพียงแค่นี้แล้วตายเวลานั้นไปนิพพานทันทีมีว่ากันถึงอันนี้ส่งให้ฟังเพราวันนี้เป็นวันพิเศษถ้าทุกวันสอนกับศีลถ้าวันนี้คิดว่าจะสอนอารมณ์ก,กัชายก็เห็นว่าไม่เหมาะบรรดาญา,าติโยมพุทธศาสน์ใหญ่แต่นี้ต่อไปก็มาพูดถึงกายมโนยิทธิเพราะเวลามันมาก คำว่ามาโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจอันนี้ก็ขอบอกบรรดาญาโยพุทธบริษัททราบว่ามาโนยิทธิเขาปฏิบัติกันยังไงมาจากไหนคําว่ามาโนมยิทธิจริงๆมาจากกรรมฐานสามกองมโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจเนี่ยเป็นหลักสูตรวิชาสามรวมอจิญยาหก เป็นกรรมฐานสามกองกองที่หนึ่งเรียกว่านาปานนสติคือรู้ลมหายใจเขาออกในกรรมฐานสี่สิบกองที่สองเป็นพุทธานุสติคือว่าขณะที่รู้ลมหายใจเขาออกครูจะแนะนําให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งนี่การนึกถึงพระพุทธรูปก็ดีการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีเป็นพุทธานุสติในกรรมฐานสี่สิบ นี้การนึกถึงพระรูปเราต้องนึกถึงสีถ้าบังเอิญพระรูปองค์นั้นสีทองเป็นสีเหลืองเรามีความรู้สึกว่าพระองค์นี้มีสีเหลืองเวลานั้นเป็นกสิณเป็นกิตกะกสิณถ้าพระพุทธรูปสีขาวเป็นโอทาเป็กสิณสีเป็นกสิณองค์เป็นพระรูปถ้านึกถึงองค์ท่านเป็นพุทธาตินึกถึงสีเป็นกสิณ ถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสเป็นอาโลกสิงห์นนี้ก็มีหลายคนนี้ก็ถามว่าวานโนรยิธิมาจากไหนบอกเขา้วยนะบอกให้เขาทราบว่ามาจากกรรมฐานสามสามกองในกรรมฐานสี่สิบรวมกันคือหนึ่งอานาปานุสติจือลมให้ใจเข้าออกสองพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้า สามก็สินนึกถึงสีของพระพุทธเจ้านี้ถ้าเวลาเจริญจริงๆก็ใช้กำลังขั้นต้นแค่อุปจารสมาธิแต่ว่าพอจิตเข้มแข็งก็ใช้กำลังเข้าถึงฌานสี่เอาวิธีปฏิบัติอีกว่าวิธีปฏิบัติอันดับแรกขบันดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมไม่ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าก็นึกตามวันมะมะเวลาให้ใจออกก็นึกตามาพระทะคำวมานาไม่สี่คำคณามะปะทะท่านก็ถามว่านมะปะทะมาจากไหนก็ตอบว่าเป็นธาตุสี่ในกรรมฐานสี่สิบถ้าภาวนาวันมะปะทะก็รวมเป็นกรรมฐานสี่กองร่วมกันคือหนึ่งรู้ลมหายใจเขาออกเวลานาปานสติ องนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปเป็นพุทธานุติสามนึกถึงนึกถึงสีของพระพุทธรูปเป็นเป็นกสินแล้วก็สีภาว,าวนาวณามะปะาะเป็นธาตุสีในกรมรมฐานสี่สิบดินน้ำลมไฟเวลาหายใจเข้านึกว่ามะเวลาหายใจออกในพระทาตุอันนี้ครูจะให้ภาวนาเป็นแค่สิบนาที พอหลังจากสิบนาทีไปแล้วครูก็จะเข้าไปแนะนำจะได้ว่าขณนะที่ท่านภาวนาสิบนาทีนี้อยองยานึกว่าเวลาเล็กน้อยอารมณ์ใจเล็กน้อยหรือมันมากในช่วงสิบนาทีนี้อาจจะมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกอาจจะคิดน่อยคิด,น,คดนั่นคิดนี่ลืมภาวนาไปบ้างก็ได้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของอารมณ์ใจที่เราคบมีวรมานานไอ้ตัวคิดเ่เรื่องราวแล้วเป็นมีวร พอเรารู้สึกตัวก็เริ่มจับอารมณ์ใหม่รู้ลมหายใจเข้าจะออกภาวนาตามหลังจากนั้นเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือคนก็นั่งคนาให้ทราบว่าคนด้นจะเข้าไปแนะนําตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีแ,แล้วก็เลิกสนใจลมหายใจเข้าออกเขาจะได้นําด้านธรรมะในา้านการตักิเลตให้น้อมใจไปตามเสียง ตั้งใจฟังตามเสียงเขาพูดน้อมใจไปตามขณะที่ฟังธรรมะอยู่เวลานั้นจิตจะค่อยๆว่างจากกิเลสโชกาวเขาเห็นว่าจิตว่างมากแล้วจะจิตที่เราเข้ามามีความเป็นทิพย์ไม่ได้เพราะกิเลสมันหุ้มพอเมื่อจิตห่างจากกิเลสจิตจะเบสภาพใสความเป็นทิพย์ก็เกิดนึ่คำเป็นทิพย์ขอพูดนิดหน่อยคําว่าทิพยญญานนี้ไม่ปแปลรูปตาเป็นทิพย์ แปลว่ามีความรู้สึกทางใจใ้าตาทิพย์คือใจเป็นทิพย์ตนเองในใจเป็นทิพย์บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทได้เห็นไ,ได้ไม่เสมอกันไม่ใช่น้าไม่ชิดรูแบ่งให้น้อยไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเพากําลังใจสะอาดไม่เท่ากันถ้าท่านผู้ใดใจสะอาดมากท่านบนนั้นจะมีจิตะสะอาดมากแล้วก็มีความรู้สึกทางจิตด้วยจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสด้วย จะชัดเจนมากแล้วก็ทาใจสะอาดปลางกลางจิตมีความรู้สึกเพราะก็จิตเห็นภาพไม่ชัดนักถ้าสะอาดน้อยจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตไม่เห็นภาพแต่ทั้งนี้ขอให้เชื่ออารมณ์แรกอารมณ์ความรู้สึกแรกเป็นทิพมันถูกต้องเสมอให้เชื่ออารมณ์นี้ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นความความเห็นยังยังไม่มี ในเมื่อครูพูดสอนก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่กันหน้าบ้างเขาถามถึงความรู้สึกถ้าท่านที่ได้อย่างอ่อนมากมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพท่านที่ได้อย่างกลางมีความรู้สึกเห็นภาพไม่ชัดผิดเห็นไม่ใช่ตาเห็นนะถ้าที่ได้อย่างเข้มข้นสะอาดมากมีความรู้สึกเขาเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ตอบตามความรู้สึกจะไม่ผิด อย่าสงสัยแล้วก็าถามว่าท่านคนนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกถาว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกหลังจากนั้นเขาจะแนะนําให้ท่านไปพระจุลามุนีจจริสสถานซึ่งตั้งอยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นมัสการขอเขาเทวดาทุะขมหลังจากนั้นที่มีใจเข้มแข็งพอเขาจะแนะนําให้ไปที่